ชีวิตผมเคยมีแค่เศษอาหารจากถังขยะข้างตลาด ชิกโก้เห่าในใจ ขณะที่ขนแปรงนุ่มสัมผัสใบหน้าของเขา มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เหลือเชื่อ เมื่อท่านเศรษฐี Prasert ผู้ชายที่แทบไม่มีใครเคยเห็นหน้า ก้าวออกมาจากรถลิมูซีนสีดำสนิท แล้วอุ้ม Chiko ขึ้นมา ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆของเครื่องเทศโบราณ จากนั้นชีวิตของ Chiko ก็เปลี่ยนไป เขาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ มีอาหารเกรดพรีเมียมให้นับไม่ถ้วน แต่ถึงกระนั้นหัวใจของเขาก็ยังคงสับสนกับสายตาที่เศรษฐี Prasert มองเขา ราวกับมองเห็นอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าสุนัขธรรมดา วันหนึ่ง ขณะที่อากาศอบอุ่น Chiko ก็เดินเตร็ดเตร่ไปตามโถงทางเดินอันเงียบสงัด จมูกของเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอับชื้นที่ไม่คุ้นเคย ดันประตูบานหนึ่งที่ดูเหมือนถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนโดยชั้นหนังสือเก่าแก่ เบื้องหลังคือห้องลับขนาดเล็ก เต็มไปด้วยวัตถุโบราณฝุ่นจับ และกองจดหมายสีเหลืองที่ส่งกลิ่นฉุน กลิ่นกระดาษเก่าคละเคล้ากับความทรงจำที่เหมือนจะถูกผนึกไว้ Chiko คาบจดหมายฉบับหนึ่งออกมา ลายมือที่หวัดเกรง ดุดัน แต่แฝงด้วยความเร่งรีบ มันเขียนถึงท่าน Prasert โดยตรง เล่าถึงแผนการร้ายเพื่อยึดครองทรัพย์สมบัติ และที่สำคัญที่สุดคือการกล่าวถึงเด็กน้อยที่ถูกส่งออกไปซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย จากการถูกลักพาตัว อันเป็นเหตุการณ์เดียวกับที่ทายาทคนก่อนของตระกูล Prasert หายตัวไปอย่างลึกลับ หัวใจของ Chiko เต้นรัว นี่คือความลับที่ซ่อนอยู่หลังม่านแห่งความสุขสบายที่เขากำลังได้รับ ท่ามกลางของมีค่าที่จับต้องได้ Chiko รู้สึกถึงความเย็นเยียบของอันตราย มันคือทางเลือกระหว่างความปลอดภัยและชีวิตที่ไร้ความกังวล กับการเปิดเผยความจริงเพื่อทวงคืนสิ่งที่ควรจะเป็นของใครบางคน และนั่นอาจหมายถึงการเผชิญหน้ากับศัตรูที่มองไม่เห็น แต่ทรงอิทธิพลยิ่งกว่าอะไรทั้งปวง สายตาของท่านเศรษฐี Prasert ทอดมองมายัง Chiko ที่กำลังคาบจดหมาย แต่แววตาของเขากลับนิ่งสนิท ราวกับกำลังรอคอยการตัดสินใจบางอย่าง Chiko จะทำอย่างไรกับความลับที่สั่นคลอนทุกสิ่งนี้